สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เค พามาดูแอบข้าว หรือว่ากระติบข้าวเนาะ ไปซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อวานนะคะ เป็นรถเล่ขายเนาะ แต่ว่าไปจอดที่ตลาดนัดนะคะ ก็ พามาดูว่ามันประมาณไหนนะ นะ ก็พอใช้ได้นะคะ ไม่ถึงกับ ประณีตมากนะคะ ก็กลางๆนะคะ แต่ชอบลายด้านข้างนี่นะ มันละเอียด ชอบเส้นเล็กนะ ลายสอง สารลายสองนะคะ ลาย ลายง่ายๆ เห็นแล้วอยากสานเป็นเลยอยาก ถ้าใกล้ๆมี แบบเขาเขาสอนนะนะ อยากไปเรียนเลยเลย สวยอยู่นะ ใช้ได้นะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะว่ามันกี่นิ้วนะคะ กระปุกนี้ก็ซื้อจริงๆเขาขายให้มันเป็นรถเล่นะคะ รถเล่นะคะ ขาย ร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ เคก็ ไม่แน่ใจนะว่ามัน แต่เคคิดว่ามันน่าจะแพงนิดนึงนะคะ เคเคยซื้ออันใหญ่กว่านี้นะคะ ไซส์ใหญ่กว่านี้ สูงกว่านี้นะ แต่มันพังแล้วนะ แล้วเป็นลาย ลายสีออก น้ำตาล น้ำ น้ำตาลเข้มกับสี สีไม้แบบนี้นะ ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงฐานเป็น อันนู้นนะ อัน อัน อันเก่าของเคนะ เป็นพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเคเอามาให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อุ้ยพอเอามาเทียบกันนะคะ เคก็เพิ่ง เพิ่งเอามาเทียบกันนะ ใหญ่กว่าเยอะมากนะคะ ดูดิ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าไปซื้อ ไปซื้อ อ่า ที่ท่องเที่ยวเนาะ ที่ฉะเชิงเทรานะคะ มันเก่าแล้วเห็นไหม อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ อ่า น่าจะ สองเดือน สามเดือนแล้วแหละ ไม่ได้ใช้นะ เนี่ย อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกมันจะแพงกว่าอันเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ใช้จนเย็นแล้วนะ แต่มันจะเป็นลายนี่นะ เขาเรียกลายลายขาวไอ้สีน้ำตาลนี่นะสีธรรมชาติเขาบอกว่าลายขาวนะ ขาว ขาวกับสีน้ำตาลเข้มเนาะสีกาแฟ อันนี้คืออันเก่านะคะอันเก่าที่ซื้อมาจาก เหมือนเป็น ไม่ไม่เชิงว่าถิ่นเขานะเพราะว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วเขาเอามาขายนะคะ ไซส์นี้มา นึ่งข้าวน่าจะกิโล กิโลหนึ่งนะคะเต็มเลย อันนี้เอาใส่ของได้อยู่นะ เอาไว้ใส่กระเทียมหอมกระเทียมอะไรก็ได้นะ ไว้ในครัวส่วนอันนี้พังแล้วก็ เอาไปทำอย่างอื่นเอาทิ้ง ทิ้งไปอาจจะเก็บอันนี้ไว้หรือเปล่าดูก่อนนะ <laughs> อ่าเดี๋ยววัดให้ดูเนาะ วัดอันใหม่เดี๋ยววัดอันใหม่ให้ดู อันใหม่กำลังดีนะคะ น่ารักดีอ่ะกำลังดีนะคะคนเดียว สองคนก็อิ่มนะคะ ข้างในอะ มันก็จะนูนๆหน่อยไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะมันจะนูนๆตรงนี้นะ มันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ แต่ฝาฝาโอเคอะฝาสวยอยู่ ฝาใช้ได้อะ ก็มีแขวนสามสี่อันนะคะเคก็เลือกอันนี้มาเนาะที่มันดีที่สุดในนั้นนะเพราะว่าอันอื่นน่ะมีกลัวมอดกินก็มี อ่า มันหักก็มีอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าเขาจะแขวนไว้นานแล้วเนาะเก็บไว้นาน ไม่ใช่เก็บไว้นานเนาะเอามาแขวนขายไว้นานอ่ายังไม่มีคนมาซื้ออะไรประมาณนี้นะ เคก็เลือกตัวนี้มานะคะ เขาขายร้อยห้าสิบแต่ว่าไปต่อเขานะคะ ต่อเขาเหลือร้อยยี่สิบนะคะ เพราะรถรถเล่จะขายแพงนะคะเพื่อนๆเขาจะขายแพงหน่อยนึงนะก็เข้าใจนะเพราะเขา เขาขับรถเล่ขายเนาะ อ่าแล้วทีนี้ เคจะวัดนะคะ จะวัดให้ดู วัดอันไหนก่อนอ่ะวัดฝาก่อนละกัน วัดฝาไม่รู้ว่าเขาวัด เขาวัดตัวไหนกันแน่นะวัดให้ดูทั้งสองตัวเลยละกันนะทั้งฝาทั้งตัว หกนิ้วนะคะ หกนิ้ว ถ้าเซน เซนก็เท่าไหร่อ่ะ สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ความสูง แปดเซน ความสูงแปดเซน ส่วนนิ้วก็สามนิ้ว สามนิ้วนิดๆ สามนิ้วกับอีก สามนิ้วครึ่งหรือเปล่าอ๋อไม่ครึ่งดิ อันนี้เขานับเป็นยังไงไม่รู้นะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ สามนิ้วกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่มิล สี่มิล สี่ขีดใหญ่นี่นะ แล้วตัว ตัวนี้เขาก็จะใหญ่กว่าฝา เอ้ย เล็กกว่าฝานิดนึง เพื่อให้มันสวมกันได้เนาะ เซน สิบห้าเซนนะคะ สิบห้าเซน อ่า กี่นิ้ว เกือบเกือบหกนิ้วนะคะ เห็นไหม ห้าจุดแปด ประมาณ ห้าจุดแปด ห้า ห้านิ้วแปดมิลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวกระติบเนาะ อันนี้เป็นอันเก่านะคะ อันเก่า ใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้นะคะ เอาลองข้าว เพราะว่ามันไซส์ ไซส์ของอันนี้เนาะ มันก็จะใส่พอดีอันใหญ่ พอใส่อันเล็กมันก็จะ เหลือหน่อย อันเล็กสวย มันใหม่เนาะ <laughs> มันใหม่ก็สวยนะ มันเย็บคนละแบบเนาะ อัน อัน อันนี้น่าจะละเอียดกว่าอันใหญ่หน่อยนึงนะ ประมาณนี้นะคะ อันใหญ่เย็บประมาณนี้นะคะ อันเล็กก็เย็บตรงนี้อีกทีนึง เป็นลูกเล่นเขาเนาะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เอามาวัดอันใหญ่กันนะคะ วัดเป็นนิ้วแล้วกันเนาะ นิ้ว วัดด้านนี้แล้วกัน เจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้ว เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสองนิ้ว ตัวนี้น่าจะเจ็ดนะ อุ้ยไม่ถึงนะคะ ตัว ตัวกระติบหกนิ้วครึ่ง มัน มันแค่ไหน หกนิ้ว เอ่อ หก หกจุด หกจุดเจ็ด ประมาณนั้นเนาะ ประมาณ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ พังแล้วแต่ไม่ได้ทิ้งนะ เดี๋ยวก็จะเอานี้ไว้ใช้ใส่กระทงกระเทียมอะไรนิดหน่อยนะ เออพอเอามาเทียบกันใหญ่ ใหญ่เยอะมากเลยนึกว่าใหญ่กว่านิดเดียวซะอีกนะ อันนี้ก็จะใช้ตอกเส้นใหญ่ หน่อยนึง ดูซิดูซิกี่เซน หกมิล โอ้ตอกตอกเส้นใหญ่หกมิลเลย อันนี้ล่ะ อันนี้กี่มิลเนาะ สี่มิลเนาะ สี่มิลนะคะ เส้นเล็กนี้สวยดีเนาะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆอ่าลืมวัด อ่ามาดู มาดูความสูงของอันนี้ห้า ห้าห้านิ้วกับอีกหนึ่งส่วน อันนี้ อันนี้ห้านิ้วครึ่งเกือบครึ่งเนาะห้านิ้วเกือบครึ่ง ความสูงนะคะ อันอันนี้ก็เมื่อก่อนมันก็มีเชือก เชือกหิ้วนะแบบนี้นะ มีเชือกหิ้วเหมือนกันนะคะแต่ว่านานแล้วเนาะมันก็ขาดอันนี้รอย ที่ผูกเชือกนะที่ร้อยเชือกนะ เออก้นก้นเขาไม่มีดามตรงนี้อันนี้มี ก็สวยคนละแบบนะคะ สวยคนละแบบ อันนี้มีดามไหม ไม่มีนะ เป็นคนที่ชอบพวกจักสานมากเลยนะคะ อันนี้เก็บเข้ากรุไปนะคะ ใช้งานอย่างอื่นต่อไป <laughs> อันนี้สีมันเริ่มจืดแล้วเห็นไหม จริงๆสีเข้มมากเลยนะลายนี่นะสีน้ำตาลกาแฟนี่นะกับสี ขาวเนี่ย สีสีจะตัดกันเห็นชัดมากนะ ของตอนเขามาใหม่ๆเนาะ ชอบอ่ะอยากหัดสานได้อ่ะ อยากสานเป็นนะ สวยดี ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ร้อยยี่สิบบาท ถ้าใครอยู่อีสานก็จะเห็นมีขายเยอะเนาะ แหล่งเขาเนาะ อีสาน คนอีสานเขาจะสานเป็น เยอะเลยนะ สวยดีนะคะ อันนี้ไม่รู้ เป็นของต้นหมากหรือเปล่า นะ ก็มาทำฐาน ทำเป็นที่ตั้งเขา โอเค วันนี้ก็พามาดูกระติบข้าวนะคะ กระติบข้าว น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ไซส์กำลังดีนะ อยู่คนเดียว กินสองคนก็อิ่มนะคะ ก็อิ่มอยู่นะคะ อันนี้ ใหญ่ ถ้าข้าวเต็มนี่ก็สี่ห้าคนเลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวยๆเลยจ้า พี่ใหญ่หลบไปนะคะ ผู้เฒ่านะ <laughs> ผู้อาวุโสหลบไปก่อนนะคะ วัยรุ่นมาแล้วนะคะ วัยรุ่นมาแล้ว บ๊ายบายจ้า